สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท็อปได้ในรายการ
คนมีองค์
วันนี้เสนอตอน
กว่าจะเป็นร่างทรงที่คนยอมรับนับถือ
ได้
ได้ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับนะ หนึ่งต้องอยู่ในศีลในธรรมสอง ต้องบำเพ็ญเพียรบารมีตลอด และต้องคอยช่วยผู้คน ช่วยได้ก็ดีนะช่วยไม่ได้ก็ด่า ช่วยได้หรือไม่ได้นั้นอยู่ที่บารมีของร่างทรงแต่ละร่างนะ ได้ไม่เหมือนกัน ก็เราก็จะมาคุยกันนะสเพเหระตามภาษารายการคนมีองค์ นะ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ้นะเป็นประธานในรายการทุกรอบ ท่านอาจารย์โอ้เนี่ย ท่านถือว่าเป็นกูรูนะครับกูรู ที่เกี่ยวกับคนทรงโดยตรงนะเพราะว่าท่านได้ทำการเหมือนกับว่า
ขอบคุณอาจารย์ท็อปที่ให้เกียรตินะคะ
ศึกษา
รู้ว่าเยอะเลยนะคะ
โดยมีท่านอาจารย์โอ้ นะ
อาจารย์ท็อปก็ถือว่าเป็นระดับ ปรมาจารย์นะคะทางด้านคนทรงค่ะ
เอาละครับนะสำหรับรายการในรอบนี้เดี๋ยวเราจะอัญเชิญยานบารมี
อาจารย์
ครูบาอาจารย์นะ
เป็นร่างทรงมากี่ปีนะคะ
หลายสิบปีแล้ว
ตั้งแต่อายุยี่สิบห้า จนถึงตอนนี้เท่าไหร่
ตอนนี้สามเก้าแล้วจะสามเก้าแล้วนะ
ย่างสามสิบเก้านะคะลองดูนะยี่สิบห้า สามสิบเก้า ลบยี่สิบห้า สิบสี่ปี
อืม แต่การศึกษาหรือการเข้าไปคุกคีในในดงร่างทรงนี่ก็หลายปีดีแดกนะจนเป็นนะเอาละครับสำหรับรายการของเราในรอบนี้ผมอาจารย์ท็อปและท่านอาจารย์โอก็จะมาพูด
แต่อาจารย์ท็อปก็ดูดวงมานานแล้วนะคะ
นะเอาละครับนะ เดี๋ยวจะอาราธนาบารมีครูบาอาจารย์ก่อนนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ โอม
พระพรหมาปฏิภาหายะ
ทุติยัมปีพระพรหมาปฏิภาหายะตติยัมปีพระพรหมาปฏิภาหายะอิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะ คงคาพระพรหมหาเทวาคมามิหังพระมาจิตังปิยังมะมะชาริตินามาพาธานามาอาอุเมกโมปิโยเทวมนุสสานังปิโยพรหมานมุตตมังปิโยนาคาสุปันนานังปีนินทาริยังนามามิหัง โอมนะโมสักกะเทวาวันทานังสุขิตามหาราเพ เทติยัมปินะโมสักกะเทวาวันทานังสุขิตามหาราเพ ตาติยัมปินะโมสักกะเทวาวันทานังสุขิตามหาราเพ เปิดญาณบารมี โดยท่านอาจารย์โอ้
อยู่ๆก็วิววิวนะ
ผมจะเล่าให้ฟังนะว่าเอ่อเรื่องคนมีองค์เนี่ยที่เรามาพูดตรงเนี้ย นะ การพูดของเราเนี่ยมันเป็นการพูดแบบธรรมชาติ และเป็นการพูดแบบ ลีลามนุษย์ธรรมดาเนี่ยแหละแต่ว่าเราพูดในสิ่งที่เป็นความจริงนะว่ากว่าจะเป็นแบบสายครูบาอาจารย์ที่มีคนยอมรับได้เนี่ย มัน มันคือต้องศึกษาต้องเรียนรู้และต้องเข้าใจและต้องเป็นกูรูในด้านนั้นจริงๆก็คือต้องศึกษาจน จนเข้าใจว่ามันเป็นสิ่งที่ทำได้ และเป็นสิ่งที่มองเห็นได้จริง ในลักษณะตรงนั้นเลย คือร่างทรงเนี่ย ถ้าไม่อยู่ในศีลในธรรมเมื่อไหร่เนี่ยชีวิตจะตกอับ ชีวิตจะร่วงร่วงเหมือนดอกไม้ใบไม้เลยเพราะว่า มันเหมือนกับว่า ความสมบูรณ์ในศีลไม่มีถ้าความสมบูรณ์ในศีลไม่มีเนี่ยปัญหามันเกิดแน่
อืม ค่ะ
นะพอมันเกิดเสร็จเนี่ยถามว่าครูบาอาจารย์เนี่ยก่อนจะเป็นครูบาอาจารย์เนี่ยเขาบำเพ็ญมายังไง บางคนเนี่ยเขาก็สวดมนต์บางคนเขาก็อยู่แต่ในสำนักของเขาไม่ออกไปยุ่งวุ่นวายกับใคร บางคนเนี่ยก็คอยมีมีนะมีมีมีเยอะ
นั่งสวดมนต์อยู่ในสำนักเลยนะ
มีมีเยอะนะที่แบบว่าคุณคอยแบบจะไปจำจากคลิปพวกเขามาแล้วคุณจะเอามา มาสวดมาอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วอ่ะ มันสวดอ่ะสวดได้ทำมาทำได้แต่ว่ามันต้องหัดอยู่นานแต่พอหัดเสร็จแล้วเนี่ย เอ่อญาณบารมีองค์เทพเนี่ยท่านไม่ได้ว่าจะมาจุติกันในร่างคนง่ายๆ และอีกอย่างหนึ่งการที่ญาณบารมีองค์เทพจะลงมาจุติในร่างคนเนี่ยมันก็ต้องมีเหตุมีปัจจัยเฉพาะ
ค่ะ
ในที่นั้นก็คือว่าเขาวางใครไว้เป็นผู้ช่วยเนี่ย ผู้ช่วยมนุษย์เนี่ยเขาก็จะจะวางไว้แล้วจะสำเร็จได้คนนั้นเวลาช่วยเนี่ยจะมีกำลังเทวดาหนุนโดยธรรมชาติอยู่แล้ว
ค่ะ
เทวดาเทพพรหมหนุนแต่ถ้าเกิดว่าคนนั้นน่ะไม่ได้ถูกกำหนดให้เป็นเทวดาเทพพรหมหนุนน่ะเขาเขาไม่มีสิทธิ์ที่ที่จะไปหนุนตรงนั้นตั้งแต่แรกนะทำไปบางทีก็ไม่รอดทำไปบางทีก็ก็โดนเขาจับได้บางทีก็แบบไปหลอกเขาไปอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายตัวเองก็เดือดร้อนตามไปแล้วสุดท้ายก็เสียประวัติมันมีเยอะนะ
อืม ค่ะ
อืม เพราะฉะนั้นน่ะการที่เป็นคนทรงหรือเป็นครูบาอาจารย์คนเนี่ยกว่าเขาจะยอมรับได้เนี่ย
อืม ค่ะ
ต้องสร้างบารมีนานแสนนานคิดดูเดี๋ยวพวกผมมาสร้างคลิปกันกี่ปีนะกว่าจะมีคนมากว่าจะมีคนยอมรับพวกเราเนี่ย
อืม
มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะเพราะว่าบางทีมีคนบางคนเนี่ยก็คอยมาจับผิด นะตามคลิปตาม YouTube ตามอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คอยด่าคอยว่าพวกคนทรงว่าเฮ้ยอุปโลกหลอกมั่งแหละเทพไม่มาลงอย่างงี้ทำไมเชิญอะไรแปลกๆอันนี้มีเยอะแยะผมนั่งอ่านมาเยอะ
อืม
ที่ผมนั่งอ่านผมนั่งคิดตามนะว่าการที่เรามาทำคลิปตรงนี้ผมพูดตรงๆเลยนะมันเป็นเหมือนกับ
ค่ะ
อะไรสายล่อฟ้านะ
อืม
บางทีอาจจะโดนฟ้าผ่านะฟ้าผ่าในที่นี้ก็หมายถึงว่าอาจจะโดนแบบเขาด่าเขาว่าเพราะด้วยความไม่รู้มั่งด้วยความไม่เข้าใจมั่ง ความไม่ศรัทธามันก็เกิดกับคนธรรมดาเพราะว่าหัววิทยาศาสตร์จัดนะหัววิทยาศาสตร์จัดก็จะลืมทุกสรรพสิ่งก็จะมองแค่เพียงว่าเฮ้ยภายนอกมันเป็นยังไงว่ามันดีไหมมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือไม่มอง
ดูกิริยาท่าทางเขา แล้วเอามาวิจารณ์ อะไรอย่างเงี้ยเหรอ?
ใช่ก็คือว่าทำไม่ถูกอ่ะ
ว่าแบบสั่นอย่างงี้เหรอ อะไรอย่างงี้ค่ะ
อืมคือบางทีด่าด่าเขาแบบเขาเออเขาเขาเขาจัดเนี่ยพิธีเขาก็จัดของเขาเองเงินเงินหลักแสนบายสีหลักบายสีต่อพิธีโซฮาอารตีการสวดของเขาเขาก็เขาเขาเขาก็กว่าเขาจะมีเงินมาลูกศิษย์ลูกหาเขาก็จ่ายทั้งนั้นนะครับนะถ้าเกิดว่าเขาจะทำพิธีโซฮาอารตีไฟใหญ่จริงไหม
อืม
ลูกศิษย์ลูกหาเขาจ่ายทั้งนั้นไม่ได้เดือดร้อนอะไร กับคนที่แบบว่ามองจากสายตาภายนอก
เขาจะมองว่า
นะ
เอ๊ะ พิธีอะไร ทำไมมีเพลง แล้วก็ออกมารำอะไรก็ไม่รู้
เออแล้วลำแปลกๆลำเหมือนแบบเออลำเหมือนเออทำไมลำแปลกๆอะไรอย่างงี้
อาอันนี้คือเขารำกันทำไมคะ อาจารย์ท็อปลองบอก
คือเขาลำเนี่ยเพราะเขาลำถวายองค์เทพนะ
อืม
องค์พระมารดามั่งองค์พระศิวะมั่งพระแม่อุมาเทวีท่านท้าวมหาพรหมนะองค์พระนารายณ์อะไรเงี้ยเขาก็ว่ากันไปพระแม่กวนอิมแล้วแต่แล้วแต่ว่าเขาจะถวายอะไรองค์พระฤาษีอะไรเงี้ยนะอืมถามว่าถามว่ากายสังขารภายนอกเวลาเขาทำหน้าที่เนี่ยเขาก็ทำไปตามหน้าที่ของเขาไม่มีใครหรอกครับนะที่จะถูกวางหลักวางเกณฑ์มันต้องเป๊ะอย่างงู้นดีอย่างนี้มันไม่ใช่
พระแม่กวนอิมก็ได้อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เอ่อถามว่ากว่ากว่าที่ร่างทรงคนนั้นจะถูกยอมรับได้เขาต้องช่วยคนจำนวนเท่าไหร่กี่กี่หมื่นกี่ล้านกี่แสนกี่พัน
อืม ต้องช่วยคนนะ แล้วพอเขาช่วยได้สำเร็จอะ
อืม
เขาก็จะมีชื่อเสียงขึ้นมาเอง
อืม
เป็นที่ยอมรับนับถือของลูกศิษย์ทุกคนที่ว่ามาขอความช่วยเหลือแล้วได้สำเร็จอย่างที่ใจปรารถนานะคะ
ใช่ อืม ใช่กว่าคนจะถูกยอมรับกว่าคนจะถูกมองว่าใช่กว่าคนจะมองว่าจริงเนี่ย
ค่ะ มันมีหลายเรื่องนะ อะ
อืม
ผิดหวังเรื่องความรัก ผิดหวังเรื่องการงาน การเงิน แบบทำอะไรไม่ขึ้น
อืม
ทำอะไรผิดมา ก็ทำพิธีขอขมา นะเสร็จแล้วก็รับขันใหม่ก็ได้
อืม
อะไรงี้
อืมอืมอืม
หรือว่า
ต้องแก้อ่ะอืม
เอ่อ สุขภาพมีปัญหา ป่วยหนัก
อืม
อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ลองมาให้รักษาดู ให้ร่างทรงรักษา ก็จะมีวิธีของเขา อ่า เขาก็จะหายดีขึ้น
อืม
นะ
ผมจะบอกให้นะร่างทรงเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่หลักสูตรอะไรตายตัวคนเพราะว่ามันไม่ได้มีเขียนมันมันมีเขียนเป็นหนังสือก็จริงแต่มันไม่ได้มีอธิบายจนถึงขั้นประกอบพิธีกรรมอะไรลึกๆถ้าคุณอยากเรียนถ้าคุณอยากเรียนประกอบพิธีกรรมคุณก็ไปเรียนตามสมาคมต่างๆที่เขาสอนพิธีกรรมก็มีถ้าคุณอยากได้ยันคุณก็ไปฝึกแบบยันมาแค่นั้นเองไม่ว่าคุณจะไปลอกเรียนเขายังไงก็ตามมันก็ไม่เหมือนไม่เหมือนในที่นี้คือญาณบารมีขององค์ปู่องค์พ่อองค์แม่ทั้งหลายเนี่ย จะเป็นตัวชี้วัดเรื่องการความศักดิ์สิทธิ์ของการกระทำพิธีต่างๆโดยธรรมชาติอยู่แล้ว คือถามว่าทำไมผมถึงมาทำตอนนี้ ผมบอกได้เลยว่าหลายๆครั้งหลายๆหนนะที่เรามาบอกว่ากว่าร่างทรงจะถูกยอมรับได้เขาถูกด่ามาก่อนเขาถูกดูถูกมาก่อนนะไม่ใช่ว่าเขามาถึงเขาจะยอมรับได้เออ
ขนาด เออ ขนาดว่าพวกเราเนี่ยทำอยู่ทุกวันเนี่ย
อืม
ยังมีคนคอยแบบมาจ้องมองว่า เออ ทำอะไรผิด
อืม
อะไรอย่างงี้เลยนะ
อ่าใช่
อืม
คือถามว่าถามว่าความรู้สึกของพวกเราเป็นยังไงผมชินชากับพวกที่คอยจับผิดคนแต่คือตัวเองอยากทำได้
อืมมันมันก็อาจจะรู้สึกบ้าง แต่ว่าเรา เรา เราเจอมาเยอะแล้ว เราก็เลยไม่ ไม่ ไม่คิดอะไร เพราะว่าบางคนเนี่ยเขาเจอ คือ คือถ้าเป็นร่างทรงบางคนเนี่ยเขาเจอแล้วเขาท้อเลย เขาไม่ทำต่อเลย
เออ
อะไรอย่างเงี้ย แต่เราทำ
อืม
ทำทุกวันเพราะอะไร
อืม
เพราะว่ามีปณิธานตั้งมั่นไว้ว่าจะช่วยคนนะคะ
คือ
อืม
การจะทำอะไรก็ตามอะมันมีทั้งคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยทั้งคนที่บอกว่ามันถูกหรือคนที่บอกว่ามันผิดเพราะฉะนั้นน่ะไอ้ไอ้ถูกหรือผิดเนี่ยใครบัญญัติไม่มีใครบัญญัติ
อืม
แต่สิ่งที่บัญญัติก็คือว่าคุณมีความมุ่งมั่นขนาดไหนตรงนั้นน่ะแหละอืมนะเพราะรายการคนมีองค์ที่เราทำขึ้นมาเนี่ยเพราะว่ามีเราก็เห็นร่างทรงหลายๆคนปิดตำหนักบอกว่าอยากได้อะไรประกาศนะอยากได้อะไรก็มาติดต่อด้านหลังนะไม่ว่าจะเป็นเศียรหัวโขนอะไรจะเลิกตำหนักอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นผมก็เห็นเยอะนะถามว่าเห็นเยอะแล้วรู้สึกยังไงความรู้สึกในใจของเราก็คือว่าเอ๊ะเขาไม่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 รักที่จะอยู่ตรงนี้จริงๆนะนะตรงนั้นน่ะอืมคือมันมองเห็นหลายครั้ง
เขาก็มองถึงว่า ถ้าทำแล้วไม่ได้เงินเขาอาจจะไม่ทำ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่เออ
แต่มีหลายคนที่ทำแล้วมีรายได้อย่างอื่นไง นึกออกไหม
ใช่
เหมือนแบบมีอาชีพอีกอาชีพหนึ่ง ซึ่งแบบหาเลี้ยงตัวเองได้ดีเลย แล้วก็เปิดเป็นตำหนักช่วยคนไปด้วย เป็นร่างทรงด้วยอีกอย่างหนึ่ง
อืม อืม
อันนี้คือแล้วแต่สติปัญญาของร่างด้วยนะคะ
อืม
ในการหาเงิน
คือบอกได้แค่เพียงว่าอะไรอะบอกว่าแค่เพียงว่าเออเนี่ยจริงๆนะในโลกเนี้ยคือบางทีผมเห็นเนี่ยเขาถ่ายรูปแบบตำหนักเขามาเลยนะเขาบอกว่าสนใจองค์ไหนเนี่ยเอ่อบูชาได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
เขาคงถอดใจแล้วจริง ๆ อะอาจารย์ท็อป
เออถอดใจถอดใจก็เพราะว่าเขาเขาอาจจะแบบไม่ได้เรียนรู้มากพอที่จะทำตรงนี้โดยตรงนะแต่พวกเราอะเรียนรู้มามากพอแล้วฝึกฝนมามาก
อาจจะเรียนรู้หรือไม่เรียนรู้ก็ไม่รู้ แต่ว่าที่ ที่แน่ ๆ คือว่า เขาเนี่ยมองในเรื่องของอาชีพเป็นคนทรงว่ายังไง
อืม
ถ้าเป็นแล้วจะต้องมีกินมีใช้ อะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะผิดนะคะ เพราะว่าจริง
เออ
ๆ แล้วมาช่วยคนนะ มาช่วยคน
ถ้าถ้าจะมีกินมีใช้มันก็ได้จากความมันก็ได้จากความศรัทธาของลูกหลานที่เราช่วยเขาไปว่าเขาพอใจไหมหรือว่าเราช่วยเขาแล้วเขาได้จริงไหมเขาได้ขนาดไหนเนี่ยเขาจะให้เองโดยธรรมชาติ
อืม ค่ะ อืม
เรื่องนี้มัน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 เป็นเขาเรียกว่า
อย่างเราอะ อย่างเราที่เราทำตำหนักเนี่ยค่ะ ที่เรามีสำนักอาจารย์โอ้และอาจารย์ท็อปเนี่ย
อืม
มีชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์เนี่ยค่ะ
อืม
มีสหวิทยาโหราเนี่ยค่ะ
อืม
เราทำเสริมด้วยไง เราทำขายหลายอย่าง
อืมอืม
เราขายหลายอย่างค่ะ
อืมอืมอืม
ไม่ใช่ว่าทำร่างทรงอยู่อย่างเดียวนะคะ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นถึงได้บอกว่าพยายามบอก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 กับทุกคนว่าเอออย่ามัวแต่อย่ามัวแต่โทษว่าเทพไม่ช่วยอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น
ค่ะ อืม
เขาช่วยเราแล้วนะแต่เราเนี่ย ดีพอไหมอืม
ต้องช่วยตัวเองด้วยนะ ต้องช่วยตัวเองด้วย
บางคนเนี่ยพอพอเราแนะนำบอกให้ไปเรียนนะเขาพูดยังไงรู้ไหมผมมีอาชีพอยู่แล้วเขาพูดผมอย่างนี้หรือว่าบางคนเนี่ย
บางคนก็บอกว่า โอ้ ผมทำงานโรงงานมีเงินอยู่แล้ว ทำไมเขาต้องไปเรียนอะไร
เออก็คือแย้ง
แบบนั้นด้วย อืม
แย้ง <coughs> เออ
แล้วถามทำไม อืม
ก็ไม่มีประโยชน์อะไรที่เรามาทำรายการในรอบนี้ก็คือว่า กว่าเขาจะมีชื่อเสียงได้เขาโดนด่าเท่าไหร่เขาโดนทดสอบเท่าไหร่นะ
ใช่ อาจารย์โอ้อาจารย์ท็อปนี่โดนมาเยอะมากเลยค่ะ
อืม
ด่าอะไรแบบ คือถ้าคนเราอ่ะ คนเราทุกคนที่เกิดมาในโลกเนี้ย
อืม
มันต้องเจอสิ่งอะไรรู้ไหม ต้องถูกการปฏิเสธอ่ะ เป็นเรื่องปกติ
ถูกการเสียดสีมันมันมันต้องมีการเสียดสีเสียดแทงทุกอาชีพมันแล้วแต่ว่าอาชีพไหนจะโดนเสียดมากเสียดน้อยขนาดไหนนะแต่ตอนเนี้ยพูดจริงนะเอ่อคนมีรายการคนมีองค์ที่เราทำขึ้นมามากมายเนี่ยเราถามว่าถูกยอมรับไหมก็ถูกยอมรับในวงการของเหล่าร่างทรงองค์เทพประเภทหนึ่งนะขึ้นมาโดยตรงแต่ว่าถามว่าจะให้คนทั้งหมดอ่ะชอบเหมือนเราได้ไหมไม่เป็นไปไม่ได้แต่ว่าเอาเป็นว่าสายสายเดียวกันฟังแล้วเข้าใจเหมือนกันฟังแล้วมองตาคล้ายกันเราก็คือนะลูกหลานประเภทเดียวกันเอาว่าพูดตรงๆนะ
อืม อืม
บางทีเนี่ยมันอาจจะไม่ไม่ถูกใจพวกฝั่งหนึ่งแต่อาจจะถูกใจอีกฝั่งหนึ่งแต่บางทีเราก็ต้องทำใจนะครับนะคือเราทำออกมาเนี่ยถามว่าจะเอาดีที่สุดได้ไหมมันเป็นไปไม่ได้ถามว่าจะให้มันโด่งดังเลยไหมมันก็ยังไม่ใช่นะถามว่าความโด่งดังอยู่ที่ไหนความโด่งดังมันมันไม่ได้อยู่ที่ไหนมันอยู่ที่ความขยันหมั่นเพียรและการคอยคอยพัฒนาตัวเองแล้วคอยสร้างสร้างผลงานถ้าคุณแบบเหมือนกับว่าคุณสร้างผลงานมาแล้วคุณเชื่อว่าอันนั้นคือที่สุดของคุณแล้วมันมันยังไม่ใช่ที่สุดของเราก็คือการที่เราได้ทำทุกวันทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็มาดูว่า มองไปจนจนจนถึงวันวันสุดท้ายในชีวิตมองไปว่าเอ๊ะเราได้สร้างผลงานมาเยอะเขาบอกว่าการเวลาฮะพิสูจน์คนระยะทางพิสูจน์ม้าถ้า
หนทางพิสูจน์ม้ากาลเวลาพิสูจน์คน
เนี่ยแหละนะถ้าเรายิ่งทำไปเรื่อยๆสุดท้ายแล้วสิ่งที่ดีก็จะเข้ามาหาเราเอง
ค่ะไปสู่เป้าหมายไงคะ
อืมนะเอาละครับสำหรับรายการในรอบนี้ท่านอาจารย์โอ้มีอะไรจะกล่าวไหม
กล่าวก็คือว่า คือคนเราอะค่ะทำอาชีพทุกอาชีพโดยเฉพาะร่างทรงเนี่ย แล้วร่างทรงองค์เทพคนทรงเนี่ย มาช่วยรับใช้เทพนะคะ ช่วยเหลือคนเนี่ย
อ่า
อาจจะต้องมีกำลังใจที่
เข้มแข็ง
แน่วแน่เด็ดเดี่ยวด้วยนะ เข้มแข็งด้วย เพราะว่าโดนบททดสอบเยอะนะคะ ก็ให้กำลังใจทุกคนนะคะ ขอให้สู้ต่อไปนะคะ
อ่ะติดต่อนะครับตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ครับ ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้าและผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยมเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ
ที โอ พี หนึ่งห้า เอ้ย หนึ่งหกค่ะ
หนึ่งหกครับเอาละครับ
เอเจ ที โอ พี หนึ่งหก นะคะ
สำหรับรายการในรอบนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ